V-Tech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ
T ห้าเก้าเก้า มาพร้อมกับระบบ ดี ซี มอเตอร์ขนาด สี่ แรงม้าขนาดกว้างของสายพาน สี่สิบแปด เซนติเมตร ความยาวของสายพาน หนึ่งร้อยสามสิบหก เซนติเมตร มีหน้าจอแสดงผลด้วยระบบไฟ แอล ซี ดี ให้ความคมชัด ปุ่มใช้งานหน้าจอใช้สะดวกสบาย ต่อไปนะครับ ผมจะสาธิตในการวิ่งนะครับ เริ่มต้นที่สตาร์ท หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถปรับเพิ่มได้นะครับ ความเร็วตามความต้องการ ลู่วิ่งรุ่น T ห้าเก้าเก้า สามารถพับเก็บได้เคลื่อนย้ายสะดวก ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อบริษัท V-Tech Fitness ได้เลยนะครับ